สวัสดีครับ พบกับผมปอน Mirage อีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่กันในรถ HONDA STEPWGN SPADA นะครับ คันนี้นะครับใส่เป็นหน้าจอนะครับ ตรงรุ่นของ STEPWGN ครับ ขนาด สิบ นิ้วนะครับ ลงไปที่บล็อกเดิมนะครับ และด้านหลังนะครับ ยังใส่เป็นจอ สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ สามารถเล่นเหมือนกัน สาม จอได้นะครับ แล้วก็เล่นแยกอิสระกันได้ด้วยครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อในรถเลยครับ ครับ แล้วก็เข้ามาอยู่กันในรถ HONDA STEPWGN SPADA เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นส่วนของจอหน้านะครับ ก็จะเป็นจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ ในสเปค RAM แปด สองห้าหก ครับ ลื่นเร็วแรงฮะตัวนี้นะครับ รองรับการใช้งานอย่างแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Google Map นะครับ หรือว่า Netflix นะฮะ สามารถใช้งานได้ ตัวนี้เป็นตัว RAM แปด นะครับ สเปคสูงสามารถแบ่งครึ่งหน้าจอเล่นพร้อมๆกันได้นะครับ ลักษณะแบบนี้เลยครับนะฮะ ลื่นไหลมากนะครับ แรมแปด ตัวนี้นะครับ โอเค กล้องมองหลังรองรับนะครับ สามารถใส่เกียร์นะครับ ขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะครับ และคันนี้นะครับยังใส่เป็นจอหัวหมอนขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วทางด้านหลังด้วยครับ เดี๋ยวเราตามไปชมกันต่อเลยครับ ครับ และในส่วนของจอหลังนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นจอ Android ขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ โหลดแอปพลิเคชันขึ้นมาเล่นได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Google Map Netflix Spotify นะครับ ก็สามารถเล่นผ่านหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ หรือว่าเราจะเล่นเหมือนจอด้านหน้านะครับ อย่างตอนนี้ผมเปิดด้านหน้าไว้นะครับ เป็น YouTube และด้านหลังนะครับ อยากจะเล่นเหมือนกันก็สามารถปรับเล่นตามกันได้ด้วยนะครับ จะแยกเล่นอิสระนะครับ หรือว่าจะเล่นตามจอหน้าเลยนะครับ ก็สามารถทำได้เลยครับ ท่านใดที่สนใจงานติดตั้งดีๆ ล้ำๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ